สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ของดีอีสาน by ครูโชคครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ โหรวสุทำนายราหูย้าย สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระทบดวงเมืองและห้าราศีนี้ ท่านผู้ฟังครับ โหรวสุนักโหราศาสตร์ชื่อดัง ที่มีผู้ติดตามกว่าแสนคนในเฟซบุ๊ก ทำนายดวงชะตาราศีดวงเมือง หลังดาวราหูย้าย สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระทบดวงเมืองหลายวงการ และห้าราศีที่ได้รับผลร้ายและก็ดี ราหูย้ายเข้าสู่ราศีเมน วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงเดือนตุลาปีนี้ดวงเมือง จะมีดาวที่สำคัญที่กำลังจะโคจรย้ายเปลี่ยนราศีก็คือราหู ซึ่งถือเป็นดาวบาปพระเคราะห์ ที่มีอิทธิพลในวงการบันเทิง สายมู และการลงทุน การพนันทั้งหลายที่เป็นการเสี่ยงโชค ซึ่งราศีที่จะได้รับผลกระทบทั้งดี และก็เสียจากราหูย้ายในครั้งนี้มีอยู่ห้าราศีก็คือ ราศีเมษ ราศีเมษเรื่องปัญหาความยุ่งยาก วุ่นวาย ไม่แน่นอน อุปสรรคต่างๆที่จะติดค้างและก็ไม่เคลียร์ก็จะเริ่มคลี่คลาย ลดน้อยลง แต่ในขณะเดียวกันโชคลาภอะไรที่เคยได้มา แบบไม่สุจริต หรือใครที่เคยทำธุรกิจสีเทา หรือไม่ถูกกฎหมายก็ต้องระมัดระวังคนแฉ ให้จนเสื่อมเสียชื่อเสียง คนที่สร้างภาพไว้ก็อาจจะ ทองลอกโดนคนขุดเรื่องแย่ๆในอดีตมาโจมตี ทำให้เสียคนหนักกว่าเดิม ส่วนคนที่ไม่ได้ทำอะไรเสื่อมเสียเคยทำดีแบบปิดทองหลังพระเอาไว้ จะมีคนจำได้และได้ลาภจากความดีเก่าๆ ราศีกัน ราศีกันจะต้องระวังเรื่องปัญหาเรื่องของคู่ครอง โดยเฉพาะคนที่เพิ่งมีคู่ครองคบกันมาไม่เกินสามปี รู้จักกันในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ ยิ่งต้องระวังเรื่องปัญหามือที่สาม จะเข้ามาทำให้ชีวิตคู่มีปัญหา ส่วนคนที่แต่งงานกันแล้ว แต่เพิ่งจะมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน ไม่เกินสามปี ระวังจะมีปัญหาทะเลาะเลิกลากัน เพราะเพิ่งมีคนรู้จักนิสัยใจคอปกติแต่ละคน ไม่เคยแสดงออก แต่มาเริ่มแสดงออกในช่วงปลายปีนี้ และจะรับนิสัยกับพฤติกรรมนั้นไม่ได้ ส่วนคนที่มีแฟนหรือมีแฟนกันมาแล้วเกินห้าปี ก็คือถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นปีที่ต้องตัดสินใจในเรื่องของการแต่งงานมีครอบครัว ไม่งั้นความสัมพันธ์อาจจะลดน้อยลง และก็กลายเป็นแค่เพื่อน ราศีตุล ราศีตุลนั้นท่านว่าปัญหาเรื่องของคู่ครอง ทั้งเรื่องมือที่สาม หรือการทะเลาะกันจะลดน้อยลง คู่ไหนที่ตัดสินใจจะหย่าร้างก็จะต้องแยกทางจบกัน ในช่วงปลายปีนี้เป็นต้นไป ในทางกลับกันคนที่ราศีตุลจะมีปัญหาเรื่องบุตรบริวาร เข้ามาแทนในช่วงปีหน้า คนที่มีบุตรระวังบุตรจะเจ็บป่วยบ่อย และคนที่ทำงานมีธุรกิจส่วนตัวที่พึ่งพาลูกน้องบริวารทำงานให้เป็นหลัก ระวังลูกน้องบริวารที่เคยไว้ใจจะทำผิดพลาดและก็ก่อปัญหาให้ ราศีกุม ราศีกุมนั้นถ้าตามเกณฑ์ปกติราหูเข้าภพการเงิน คือราหูล้วงทรัพย์ แต่สำหรับคนราศีกุมจะไม่เหมือนกับราศีอื่นเพราะกลายเป็นว่าต้องเสียเงินก่อน แล้วจะได้เงินในภายหลัง หรือจะได้ผลประโยชน์เข้ามาแบบไม่ได้ทันตั้งตัว เพียงแต่ต้องจ่ายค่านายหน้าหรือแบ่งผลประโยชน์ให้กับคนที่เข้ามาอุปถัมภ์ช่วยเหลือ ดังนั้น คนราศีกุมจึงไม่ถือว่ามีปัญหาเรื่องการเงิน เหมือนกับราศีอื่นๆที่โดนราหูล้วงทรัพย์ แต่ตรงกันข้ามราศีกุมในปีหน้าก็คือช่วงปีที่ชีวิตต้องเริ่มการลงทุนทำธุรกิจ หรือต้องยอมแบ่งผลประโยชน์ให้กับคนอื่นที่เข้ามาช่วยเหลือ และจะได้ผลประโยชน์ในภายหลัง ราศีเมน ราศีเมนนั้นจะเริ่มมีปัญหาเรื่องสุขภาพ และก็ความเจ็บป่วยเข้ามารบกวน ทั้งโรคประจำตัวเก่าๆ และก็โรคใหม่ซึ่งเป็นโรคที่เกิดขึ้นจากอาหารการกิน คนราศีเมนช่วงปลายปีนี้เป็นต้นไปถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้องระวังปัญหาเรื่องของสุขภาพ โรคกระเพาะลำไส้ และระวังจะมีคดีความที่ส่งผลให้ต้องเสียทรัพย์ คนราศีเมนถ้าเป็นไปได้ ควรระวังเรื่องอารมณ์ โดยเฉพาะความใจร้อนขี้โมโห ซึ่งปกติอาจจะไม่ส่งผล แต่ช่วงราหูย้ายอารมณ์ด้านนี้จะค่อนข้างรุนแรง ระวังคำพูดคำจาให้มากๆ เพราะจะเป็นช่วงที่มีคนจ้องจับผิด ศัตรูเก่าๆกลับมาเล่นงาน และอาจจะเผลอไปสร้างศัตรูใหม่ เพิ่มเพราะคำพูดของตัวเอง อย่างไรก็ตาม อย่างไรก็ตามเดือนตุลาคมช่วงราหูย้ายนี้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลา ถึง สิบสี่ พฤศจิกายน ถือว่าเป็นช่วงที่มีฤกษ์ดี ในการเปิดธุรกิจ เปิดร้านค้าจดทะเบียนบริษัท หรือเริ่มทำธุรกิจการค้าหรือบริการ ใครจะวางแผนทำธุรกิจเปิดร้านค้าจดทะเบียนบริษัท เปิดกิจการอะไรก็ควรทำในช่วงนี้ เพราะบริษัทจะมีความมั่นคง และความเสี่ยงที่จะถูกโกง หรือเจอหุ้นส่วน ไม่ดีก็จะน้อยกว่าช่วงอื่นๆ เหตุการณ์บ้านเมืองที่จะเกิดขึ้นหลังจากราหูย้าย หนึ่ง คดีการเมืองต่างๆที่ค้างคาตั้งแต่กลางปีหรือช่วงเลือกตั้ง จะเริ่มมีการสะสางสอบสวนและก็ขึ้นศาลในช่วงนี้ ถ้าใครที่ทำผิดและดวงชะตาไม่ค่อยดีอยู่แล้ว และมีลัคนาเป็นราศีกันหรือมีนจะเจอคดีทันที สอง ปัญหาเรื่องภัยแล้งจะลดลง แต่กลายจะเป็นมีพายุฝนและอุทกภัยเกิดขึ้น มีความเสี่ยงที่จะเกิดสึนามิ ถ้ามีเหตุการณ์แผ่นดินไหวในประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียง ต้องระวังจะเกิดน้ำป่าไหลหลาก คลื่นลมแรง เรือล่มในทะเล หรือจังหวัดที่อยู่ติดริมทะเล บนเกาะหรือริมแม่น้ำ ควรมีการป้องกัน เตรียมรับมือน้ำขึ้นแบบฉับพลันไว้ด้วย สาม เรื่องอาหารการกินของคนในประเทศจะมีปัญหาเพิ่มขึ้น ผู้ที่ทำธุรกิจร้านอาหารจนมีชื่อเสียงมาเป็นระยะเวลานาน ควรตรวจสอบวัตถุดิบและก็ลูกน้องบริวารให้มากๆ เพราะอาจจะเกิดความผิดพลาดที่จะส่งผลทำให้ผู้บริโภค ทานไปแล้วเจ็บป่วยเป็นโรค หรือเจอสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ จนส่งผลทำให้ชื่อเสียงที่สั่งสมมานานเสียหายหมด สี่ คนที่เล่นหุ้น เล่นคริปโต และเก็งกำไรจากราคาทองคำ หรือค่าเงินในช่วงเรื่องความผันผวนต่างๆ ที่จะไม่มีความแน่นอน คนที่ติดดอยตัวแดงอยู่ถ้าหลังตุลากลับมาเป็นบวก ไม่ต้องโลภมากให้รีบขายเอาเงินมาเก็บไว้ก่อน ส่วนคนที่ติดดอยแดงมานานยังไม่บวกสักที อาจต้องตัดสินใจเอาเงินสดมาเก็บไว้ก่อน ไม่งั้นปีหน้าจะยิ่งแย่ คนที่ยังคิดโดดเข้ามาเล่นในช่วงนี้ควรที่จะศึกษาตลาดสัก สองถึงสาม เดือนก่อน รอให้เข้าช่วงเดือนมกราคมปีหน้าแล้วค่อยตัดสินใจ ห้า วงการบันเทิงและก็สื่อมวลชนไทย วงการบันเทิงและสื่อมวลชนไทยจะถึงจุดที่ตกต่ำอีกครั้ง เพราะการทำหน้าที่แบบไม่ระมัดระวัง จนมีเรื่องเสียหายมีคดีความดังระดับประเทศ เพราะความผิดพลาดจากการเสนอข่าวนำเสนอเนื้อหาที่ขัดต่อศีลธรรม และก็สร้างความแตกแยก หรือให้ข้อมูลแบบที่ไม่ถูกต้อง หรือส่งผลกระทบต่อคนในสังคม ให้เข้าใจผิดจนมีปัญหาต่อองค์กรภาครัฐหรือรัฐบาล รวมไปถึงคนในวงการที่เข้าไปเกี่ยวกับธุรกิจสีเทา หรือเรื่องผิดกฎหมายก็ต้องถูกคนเอามาแฉ และโดนดำเนินคดีด้วยท่านผู้ฟังครับ หลายโหรได้ออกมาทำนายเกี่ยวกับในเรื่องของราหูย้ายและจะเกิดอะไรขึ้น เราไปฟังในเรื่องของหมอช้างเผยสองราศีเตรียมรับโชค หลัง สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมอช้างเผยสองราศีครับเตรียมรับโชคหลังราหูย้าย สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวอันได้แก่ ราหูย้ายในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งก็จะส่งผลต่อ สิบสอง ราศีทั้งด้านบวก และก็ด้านลบที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละด้าน ซึ่งล่าสุดครับ หมอช้างทศพรศรีตุลา นักพยากรณ์ชื่อดังได้เผยคำทำนายถึงสองราศีหลังราหูย้ายเตรียมรับโชคได้แก่ ราศีพฤษภและราศีกรกฎ โดยหมอช้างได้เผยคำทำนายแบบเต็มๆไว้ใน YouTube ราศีพฤษภผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน จะได้รับผลดีค่อนข้างเยอะครับ ในเรื่องของการทำงานมีความก้าวหน้า มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น มีผู้ใหญ่คอย support และยิ่งเด่นในเรื่องของโชคลาภถูกรางวัลได้เงินได้โชค แนะนำว่า หากได้โชคได้เงินมาแล้วให้แบ่งเงินส่วนหนึ่งไปบริจาคทำบุญ ไม่งั้นอาจจะกลายเป็นทุกขลาภ อาจจะมีปัญหาตามมา ราศีกรกฎผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม ส่งผลเด่นในเรื่องของการเดินทางเรื่องของต่างประเทศ ใครที่ชอบเดินทางเยอะอาจจะมีข่าวดีเข้ามาให้ไปดูงานไปเรียนต่อ ศึกษาต่อ หรือใครที่อยากย้ายไปทำงานอีกสาขาหนึ่ง การเปลี่ยนของราหูก็จะส่งผลดี แต่พระราหูในครั้งนี้อาจจะมีผลในเชิงของความวุ่นวาย อย่าอ่อนไหวไปตามกระแสของดวงดาว มันสวดมนต์ไหว้พระเจริญสติอยู่เสมอท่านผู้ฟังครับ คำทำนายของโหรทั้งสองนะครับได้ออกมาพูดถึงเกี่ยวกับ ราหูย้ายวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมเป็นต้นไปจะพบและเกิดอะไรขึ้น จะกระทบทางด้าน ดวงเมืองและก็ราศีต่างๆสำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ